Tsunami MK 02 Pro Mechanical Gaming Keyboard ที่สามารถเปลี่ยน Keycap และมีไฟ RGB ให้ custom เองได้ แต่ราคาแค่ 729 บาท จะเป็นยังไง เราไปดูกันดีกว่าครับ เจ้าตัว Tsunami MK 02 Pro เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสวิตช์ Outemu ทั้ง 3 สีให้เราได้เลือกครับ ไม่ว่าจะเป็น Blue Switch สำหรับสายเกมเมอร์ Red Switch แล้วก็ Brown Switch
นะครับ เราลองมาดู keyboard Tsunami MK02 Pro กันดีกว่าเนาะ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นภาพ keyboard นะครับ ก็จะมีไฟ RGB สวยงามเลย แล้วก็นี่ครับข้างๆก็จะมีโลโก้ MK02 Pro นะฮะ แล้วก็จะมีบอกว่าสวิตช์ที่เราเลือกเป็นสวิตช์อะไรครับ เป็น Mechanical Keyboard นะครับ สวิตช์ก็สามารถเปลี่ยนได้ มี Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch มาดูหลังกล่องดีกว่า หลังกล่องก็จะบอกคุณลักษณะของสวิตช์ต่างๆ ว่า Blue Switch ก็จะเหมาะกับสายเกมเมอร์นะครับ เพราะว่าเสียงมันลั่นได้ใจเลย Red Switch ก็จะเหมาะสำหรับเกม 60% Office 40% แล้วก็มี Brown Switch ที่เหมาะสำหรับการทำงาน ส่วนด้านหลังก็จะมาบอกว่าโมเดลนี้เป็นโมเดลยังไง มี panel อะไรบ้างครับ ตัวโครงของตัว keyboard นี้ก็จะทำมาจากเหล็กนะครับ แล้วก็มีคีย์ทั้งหมด 104 คีย์ keycap ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้โอ้ในราคา 729 นี่สุดยอดมาก แล้วก็ไฟเป็นแบบ RGB เรามาลองเปิดดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง นี่ ลองเปิดก่อน ก่อนหน้านี้ลองเปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เรามาลองดูอีกทีว่า ข้างในจะเป็นยังไง ข้างในก็จะมี keyboard แล้วก็ manual มาให้อันหนึ่ง ตัว manual เนี่ยก็จะอธิบายว่าปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ ก็จะมีทั้งไทย อังกฤษ แล้วก็จีน นี่จะเห็นว่าข้อมูลเยอะมาก เพราะว่าเราสามารถปรับแต่งสี keyboard ได้เยอะมากเลย อ่ะ เรามาดูที่ตัว keyboard กันตัว keyboard ครับก็จะมี3สี จะมีสีแดงนี่ แล้วก็เป็นสีเทาเข้ม แล้วก็จะเป็นสีเทาอ่อนครับ ก็จะแบ่งพวกปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็พวกปุ่มที่เราเอาไว้พิมพ์ธรรมดาก็จะเป็นสีเทาอ่อน แล้วก็จะมี Escape เป็นสีแดง ส่วนตัวสวิตช์ที่เราเลือกมาอย่างที่เราเห็นข้างบนกล่องครับ ก็จะเป็น Blue Switch นั่นเอง ว้าว สุดยอดเลย เราลองไปฟังเสียงไอตัวสวิตช์กันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไง สาย USB ครับก็จะมีความยาว 1.5 เมตรนะครับ นี่ก็จะเป็น Type 2.0 เดี๋ยวเรามาลองต่อไฟแล้วก็เชื่อมคอมดีกว่าว่าไฟ RGB เนี่ยจะสามารถ ปรับแต่ง custom ยังไงได้บ้าง แล้วก็มี Layout ให้เล่นกี่ Layout นะครับ ไปดูดีกว่า
เดี๋ยวเรามาลองปรับ Layout เล่นกันดูดีกว่าครับว่าเราสามารถปรับ Layout เป็นแบบไหนได้บ้าง นอกจากจะเลือกใช้ Layout ที่เขามีให้เนี่ย เราก็สามารถเข้าไป Custom แล้วก็ปรับใช้ Layout ที่เราต้องการได้เองด้วยครับ อย่างที่บอกไปครับว่าเราสามารถเลือก Layout หรือว่าปรับแต่งสีที่เราต้องการได้เยอะมากเลยครับ นั่นเลยเป็นข้อดีของเจ้าตัวคีย์บอร์ด Tsunami MK- 02 Pro เลย จากที่ผมได้ลองใช้งานเจ้าตัว keyboard นี้ดูนะ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มนะครับกับราคาแค่ 700 นิดๆ แต่ก็ได้ Mechanical Keyboard ที่มีลูกเล่นมีไฟไว้ปรับเยอะ แล้วก็สามารถเปลี่ยน Keycap ได้ด้วย ซึ่งถ้าใครอยากจะลองเริ่มใช้ตัว Mechanical Keyboard ราคาไม่แพงมากเนี่ยผมก็แนะนำเจ้าตัว Tsunami MK- 02 Pro เลยครับ แล้วก็มีรับประกันสินค้า 2 ปีด้วยนะ เจ้าตัว keyboard ตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นแคมเปญมีส่วนลดสูงสุดถึง 45% ครับ แล้วก็ส่วนลดเพิ่มอีก 444 บาท ผ่านใต้ลิงก์ description LAZADA ข้างล่างเลยครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Tsunami Channel ครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอุปกรณ์ IT ดีๆด้วย ครั้งหน้า 2B2F จะมีอะไรมา review อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ